เออ เออ ขออีกทีนึง อู้ อู้ใส่งามพี่น้องใส่งาม เออ พี่น้องครับเดี๋ยวลงเหยื่อออยนะกันนะครับเป็นเหยื่อออยสูตรอูมามิของเซียนปลาสระคือเก่านี่แหละนะครับตัวนี้เดี๋ยวสิตี้ออกใกล้ๆเลยมือนี้นะครับรุ่นของใหญ่นะกันมือนี้พี่น้อง พี่น้องครับไปลงเงียนนะกันก่อนนะครับสิลงทีมไว้ก่อนหนึ่งหลัง มือนี้ใส่ตะกั่ว นะครับพี่น้องแล้วผมใส่ทุ่นทุ่นนี่มันวิ่งได้ตลอดแนวนะครับเพื่อพี่เพื่อน้องได้เห็นว่าเวลาขันป้ามันหลากเนี่ยมันสิหลากไปทางไหนนะครับพี่น้องเดี๋ยวลงเหยื่อทีมไว้ก่อนค่อยว่ากันครับพี่น้อง พี่น้องครับตอนหนาทุนเดินแล้วครับฟังขัวครับพี่น้อง ลากลาแล้วลากแล้วลากแล้ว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  อือ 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 โอ้ ได้ถึงตัวหลอกมีปัญหาพี่น้อง เกี่ยวกันมาเหมือนบาทนี่เอา ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว รุ่นใส่นะกันเป็นจังได คือสิบ่ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้พอแล้วอยู่ เอา เรียบร้อยพี่น้องแต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับ เอา เรียบร้อยครับพี่น้องเต็มแหลกแหกหมานนะครับมาให้พี่ให้น้องในเมืองอย่างเป็นทางการมื้อนี้ใส่ตะกั่วครับพี่น้องแล้วก็ใส่ทุ่นวิ่งนะครับเพื่อให้พี่น้องได้รู้ว่าเวลาสายมันแลนมันแลนไปทางไหนซื่อๆนะครับลองใส่ตะกั่วมึงมื้อนี้ตีใกล้ๆมึงว่าสิได้แต้มใหญ่ๆบ่นะครับ มีแต้มแรกมาแล้วครับพี่น้องฝากผลงานน้ำครับ พี่น้องครับของหน้าทีมงาน ลากแล้วครับพี่น้อง เอาเมืองว่าสิเป็นจังไดสิได้แต้มบ่ครับพี่น้อง ปิดเจ้านายปิดเบรกโอ้ย โอ้ย เออใส่คือสิ่งใหญ่ครับพี่น้องอู้ อู้มันตีหนามเลย ออกมาไหมครับ โอเค ออกมาแล้วครับพี่น้อง อู้ไผ่น้ำบักแห้งเลยครับแนมจากนี้เห็นไผ่น้ำบักแห้งเลยครับ ยอดมานี่แล้วครับพี่น้อง โอ้ยแนวตากฟ้าเอียงเป็นจักสีเนาะพี่น้อง
สายเอ็น
เอามาลากมา
ไม่น่าจะมาไปทันเลย
เอาสวบ เอาถือ เต็มแรกแข่งหมานมากเลยครับพี่น้อง โอ้ย เอฟ ซี ได้งัดแล้วสบายใจครับ
เอาให้หมด
เอาไปหมด
ปลาชะโดนกินปลาเล็กใช่ไหมครับเอาแต้มแรกแห่งหมานครับ <laughs> แต้มแรกแห่งหมานครับพี่น้องครับ ทีมงานบ้านช้างมาเยือน
พี่น้องครับลากแล้วพี่น้องลากแล้วลากแล้ว เออ เออ อยู่ เอาอีกทีหนึ่ง เออ ยอดเข้ามาพี่พี่น้องใกล้ๆนี่ โอ้ มีใส่อยู่หนักหนักพี่น้องหนักตึกเลย โอ้ โอ้ เออ เกี่ยวเมิดพี่น้องเกี่ยวเมิด อู้ คือคือปลาคอไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันคือชะโดหรือปลาคอ แต่ว่า ปลาคอบ่หนาแห้งสมีครับ แต่ว่าไล่ อู้ อู้ใส่งามพี่น้องใส่งาม เออ อู้ อู้บักอ้วนตับเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ใส่ตะกัว ตีลงใกล้ๆนี่ของใหญ่อีหลีครับพี่น้องบูที่โต โอ้ที่โต พี่ โอ้ที่โตพี่น้อง อุ้ย ตะพี่ ช่วยหน่อย
พันพันกัน
ต้องเอาของตักเกาะอยู่มุมปาก ถ้าลากขึ้นกลัวกลัวมันหลุด
ต้องตักต้องตัก
เดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่นหาวิธีการตักให้ อันตักกันใหญ่ๆพี่น้อง อันตักเพิ่นกับบักใหญ่นึง <laughs> พี่น้องมึงอันตัก <laughs> ได้เสยพี่น้อง <laughs> โอ้ เอาละ ยานอันตักหักก็เป็นพี่น้องโอ้ยของบักใหญ่เลยพี่น้อง
มีไฟมีไฟเอ้ย
โอ้ ของเมดเกี่ยวเมดครับ วางเลยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆมื้อนี้พาทีมงาน เอฟ ซี เพิ่นมาเล่นครับ พี่พี่น้อง ปอที่โต <laughs> ใส่บักใหญ่นึงครับบักอ้วนบักพี่อะไรมึงดีล่ะ นะครับ นี่ครับพี่น้อง
ถึงห้า
ตะขอ
ถึงห้าโล
อยู่จึกคือเก่า นะครับ โอ้หนักหนักอีหลี ฝากผลงานน้ำครับพี่น้องครับลากอีกแล้วพี่น้องลากอีกแล้วลากอีกแล้ว อีกสักหนึ่งพี่น้อง มาถึกหลอกกันพอดี โอ้ยเสียดาย มาถึกหลอกที่ก้านพี่น้องเลย นี่ นี่ เออ ดึงจวดเลยพี่น้อง โอ้ <laughs> สงสัยสิเป็นแต้มอำลาหมายนี่เหรอวะครับพี่น้อง <laughs> เกือบเที่ยงล่ะ นะครับเพิ่นกินเท่าเดียวเกี่ยวไว้เหมือนเลยพี่น้องโอ้กระโดด ใส่บ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าถึกหลอกก็ที่มัน พิการจักหน่อยหนึง <laughs> โอ้ เรียบร้อย เอ้ย เอ้ย โอ้ ใส่งามๆอยู่พี่น้องใส่นี่นะครับงามเติบงามเติบ คืออยู่นะครับพี่น้องลองใส่ทุน ใส่ทุนนะครับ ใส่ทุนแล้วผมก็ ใส่ตะกัว ตีลงใกล้ๆ นะครับ ก็ได้แต้มอยู่นะครับเพราะได้แต้มอยู่มือนี้ ก็ถือว่าผ่านนะครับพี่น้องในการผ้าหน้า เอฟ ซี จากผู้ทางใกล้นี่เพิ่นมาสัมไม้เก่า นะครับก็พอได้แต้มพี่น้อง เอ้า <laughs> เดี๋ยวโซ่ให้พี่น้องในเมืองก่อนนะครับพันกันอีลุงตุ้งนั่งเลยพี่น้อง <laughs> เด็ดตัดทีมแท้ๆเอ้าแต้มงามๆฝากพี่ฝากน้องครับ พี่น้องครับมื้อนี้พาทีมงาน เอฟ ซี จากอำเภอท่าตูมมาเล่นนะครับ ได้ลากไปอยู่ สามสี่ เทื่อได้มาแต้มหนึง นะครับอันนี้เป็นผลงานของเซียนภาษานะครับพอได้มีแต้มให้พี่น้องในเมือง
สนุกสนานสนุกสนาน
พอได้งัดสนุกสนานเน้องมื้อนี้เนาะ
ลากสาม
แล้วก็มีอาการหนึ่ง
เออ
ถ่ายอย่างรวดเร็ว
โอ้
ได้หนึ่งแต้มโอเคโอเค
โอ้ แต้มใหญ่ๆเลยพี่น้องลูกหมูหน่อยนะครับสุดยอดบ่ผิดหวังครับพี่น้องฝากผลงานน้องครับ
สนุกสนานสนุกสนาน